J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
เอาครับสวัสดีครับเราก็มา เรียนคลิปนะครับ ของป ห้า อาเซียนนะครับ นะ ไม่รู้ว่าที่หน้าเราจะได้เรียนกันอีกไหมขอให้มาภาวนาให้พวกเรามาเรียนเรียนกันเด้อนะครับ นะครับ อ้าวเรามาดูในเรื่องที่สองนี้สำหรับ คลิปป ห้า นะฮะเราอาอาเซียนป ห้า เราก็จะ พูดกันถึงเรื่องของประชาคมยุอาเซียนนะครับ ซึ่งในเรื่องของประชาคมอาเซียนเนี่ยเราก็จะได้รู้จักกับสามเสาหลักของอาเซียน นะครับ นักเรียนจะต้องมีความรู้นะครับในเรื่องของประชาคมอาเซียนสามเสาหลักอันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ หนึ่งประชาคมการเมืองความมั่นคงสอง ประชาคมทางด้านเศรษฐกิจ สามประชาคมสังคมและวัฒนธรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนนะครับ นะฮะพวกเราจะต้องทราบเรื่องละของอาเซียน ทีนี้ นักเรียนไปดู นะ นะครับ ทำไมนักเรียนจึงต้องต้องรู้เรื่อง ของประชาคมอาเซียนนะครับเพราะว่า นักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนว่า ในเมื่อเราอยู่เป็น ประชาคมอาเซียน มันไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยเราประเทศเดียวเท่านั้น นะจะมีอีก เก้าประเทศ นะครับเราก็จะต้องทำความเข้าใจ และก็ต้องไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้เราไปดูในหน้าต่อไปในหน้ายี่สิบสี่ นะฮะ จากในภาพเนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์ของอาเซียนซึ่งประกอบไปด้วย นะสีเหลือง นะครับก็คือเปรียบเสมือนกับรวงข้าว นะฮะ รวงข้าวแต่ละรวงหนึ่งรวงก็คือหนึ่งประเทศ และตรงกลางที่มันคอดลงนั่นก็คือการมัดรวมกันนั่นก็คือ หมายถึงความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน นะฮะ นะที่นักเรียนมองเห็นนั้นเป็นตราสัญลักษณ์ของอาเซียน นะครับ ต่อไปนะฮะ นักเรียนไปดูนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านตรงนี้ให้ฟังเขาบอกประเทศสมาชิกอาเซียน ทั้งสิบประเทศมีประเทศอะไรบ้างอาจจะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งมีประเทศไทย เมียนมา ลาว กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ ครบสิบประเทศ นะครับ ได้ผนึกกำลังการตั้ง สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน สร้างมาเพื่อทำไม เพื่อความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาตินะ ในเรื่องของการค้านั่นเอง แล้วก็มีอำนาจต่อรอง นะฮะกับ ต่างชาติในเวทีโลกต่างๆ คือให้ ประเทศที่อยู่นอกภูมิภาคมองเห็นความสำคัญของอาเซียนไม่ใช่ว่า กลุ่มอาเซียนจะตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกลุ่มมาเท่านั้นไม่ใช่เพื่อให้เห็นศักยภาพ ว่ากลุ่มอาเซียนนั้น มีศักยภาพอย่างไร ฉะนั้น ผู้นำของอาเซียนในปี และที่ประชุมสุดยอดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า เราควรที่จะจัดตั้งเป็นประชาคม และ ประชาคมอาเซียน และจนมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็ จัดตั้งเป็นประชาคมอาเซียนได้ สำเร็จ โดยแบ่งออกเป็นสามเสาหลัก นะก็อย่างที่คุณครูพูดให้ฟังแล้วคือ ประชาคม การเมืองและความมั่นคงอาเซียน เสาที่สอง ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เสาที่สาม ประชาคม สังคมและวัฒนธรรมอาเซียน นะฮะก็โดยตกลงกันว่า นะตอนแรกเนี่ยตอนแรกๆจริงๆเนี่ย จะให้ประชาคมอาเซียนสำเร็จ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ แต่เนื่องจากประชาคมอาเซียนเราเนี่ย <coughs> ได้มีความร่วมมือและเห็นพ้องต้องกัน คือ เหตุการณ์มันดีขึ้นก็เลยเลื่อนให้เร็วขึ้นไปอีกมาเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะ ทีนี้ เราจะแยกแยะกันในแต่ละประชาคม ก็จะเริ่มจากที่ประชาคมการเมืองและความมั่นคงของอาเซียน นะฮะอันนี้ก็จะมุ่งส่งเสริม ให้เกิดความสันติภาพความมั่นคง ในภูมิภาคอาเซียน นะครับ นะ เพื่อให้อาเซียนของเรามีความสงบสุข นะแล้วก็ สามารถจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆด้วยสันติวิธีไม่ใช่ว่าทางการทหารนะฮะ ทีนี้ จากข้อความนี้ นักเรียนจะเห็นว่า นักเรียนสามารถที่จะนำไป ศึกษาในเรื่องต่างๆ นักเรียนดูเดี๋ยวคุณครูจะพูดให้นักเรียนฟัง ประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศ ครูยกตัวอย่างเลยทีละ ระบอบการปกครองของแต่ละประเทศ ยกตัวอย่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยนักเรียน มีลักษณะการปกครองที่เหมือนกันคือ มีพระมหากษัตริย์ปกครอง เป็นประมุข และเราก็มีระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน นะฮะ นี่เหมือนกันหนึ่งนะ สอง อีกกลุ่มหนึ่ง มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่ประมุขของประเทศเป็นประธานาธิบดี ซึ่งประธานาธิบดีของ ประเทศดังกล่าว เขาจะมาจากการเลือกตั้ง นักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าหากเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยจะต้องมี การเลือกตั้งเสมอ คือเป็นการยึดเอาเสียงข้างมาก ใครมีเสียงข้างมากคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ นั่นก็หมายความว่าเปิดโอกาสให้กับ ใครก็ได้ นะ คืออันนี้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคน นะใครที่เห็นพ้องต้องกันมากกว่ากันคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ นะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สาม อันนี้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนกัน แต่กษัตริย์เขาไม่ได้มาจากการสืบสันติวงศ์แบบประเทศไทยกับกัมพูชา แต่เขามาจากผู้ปกครองรัฐ ผู้ปกครองรัฐแต่ละรัฐ ซึ่งคือประเทศมาเลเซียนั่นเอง ประเทศมาเลเซียเนี่ยประกอบไปด้วยรัฐต่างๆทั้งหมดเจ็ดรัฐ และลักษณะของประเทศมาเลเซียเป็นสองพื้นดินสองแผ่นดิน แผ่นดินหนึ่งอยู่ตอนปลายของแหลมมาลายูต่อจากประเทศไทย อีกดินแดนหนึ่งอยู่บนเกาะบอร์เนียวใน ทะเลจีนใต้ ด้านทิศตะวันออก ส่วนด้านทิศเอ้ยขอโทษขอโทษไม่ใช่ด้านทิศตะวันออกด้านทิศตะวันตก ส่วนด้านทิศตะวันออกเป็นของอินโดนีเซียนะขอโทษ พูดเพลินไปนิดนึง และตรงบนบนจุดเล็กๆทิศเหนือนะฮะก็จะเป็นประเทศบรูไนดารุสลามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพูดให้ฟังบรูไน เขาก็จะเอาผู้แทน ผู้ปกครองรัฐเหล่านั้น หรือเขาเรียกภาษาของเขาเขาละเรียกว่าสุลต่านประจำรัฐ ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ผลัดเปลี่ยนกันคนละห้าปีห้าปีเปลี่ยนเอาสุลต่าน รัฐนี้ขึ้นมาเอาหมดห้าปีสุลต่านรัฐนี้หมดอำนาจลงเอาสุลต่านรัฐนู้นขึ้นมาสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ นั่นมาเลเซียเป็นอย่างนั้น ต่อไปฮะ มีอีกสองประเทศ ที่เป็นระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์ ก็จะมีพรรคคอมมิวนิสต์ ของแต่ละประเทศ เป็น ผู้ดูแลผู้ปกครองประเทศ ก็ได้แก่ประเทศเวียดนาม และประเทศ สาธารณ รัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปปลาว นะครับอันนี้ เมื่อกี้นี้ครูลืมบอกนักเรียนไปว่า นะฮะ ประเทศที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะ มีประเทศอะไรบ้าง เมียนมาครับ เมียนมาครับแต่ตอนนี้เมียนมากำรัฐบาลเมียนมากำลังถูกรัฐบาลไอ้ฝ่ายทหาร ยึดอำนาจการปกครอง แต่เราเราเราก็ยังถือว่ามีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะฮะต่อไปประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ นะครับ อ่าอ่าต่อไป ด้านเศรษฐกิจนะฮะด้านเศรษฐกิจอาเซียนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจอย่างเห็นได้ชัดเลยนะโดยเริ่มตั้งแต่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นมาเลยก็เรามีการ ในการประชุมสุดยอดอาเซียนก็ได้มีการร่วมกันลงนามในความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของเขตการค้าเสรี ระหว่างประเทศอาเซียน เฉพาะเขตอาเซียนเท่านั้นนะฮะ มีการแลกเปลี่ยนแรงงานกันบ้างอะไรทำนองนี้ ต่อไปทางด้านสังคมและวัฒนธรรม ในหน้าที่ยี่สิบเก้า อันนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นการยกระดับ ความเป็นอยู่หรือผู้ด้อยโอกาส หรือผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ให้ดีขึ้นเช่นสร้างถนนเข้าไป สร้างไฟฟ้าเข้าไปสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานเข้าไปไฟฟ้าน้ำประปาอะไรเหล่านี้ ตลอดจนโรงพยาบาล สถานสาธารณสุข อะไรเหล่านี้ ถือว่าเป็น ขั้นพื้นฐาน ต่อไปมีการฝึกอบรมทางด้านวิชาการต่างๆนะฮะ ด้านสาธารณสุขต่างๆนะในเรื่องของโรคติดต่อตอนนี้ไม่ว่าประเทศใดในโลก มีปัญหาเรื่องโควิดทั้งนั้น นะครับ ต่อไปการจัดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม อ่าตอนนี้ก็เงียบหายไป นะฮะเมื่อปีสองปีที่แล้วนักเรียนคงจะได้ยินนะฮะ การเผาป่าในประเทศอินโดนีเซีย ก็ส่งผลให้เกิดควันพิษ มาถึงทางภาคใต้ของประเทศไทย ตอนนี้ก็ การเผาป่าในประเทศอินโดนีเซียก็เงียบไป ก็ยังมีแถบประเทศเพื่อนบ้านของเราทางเหนือ ทางประเทศลาวบ้าง ประเทศเมียนมาบ้าง นอกจากนั้นก็ยังส่งเสริมทางด้าน ศิลปะการแสดง ต่างๆแขนงต่างๆนะฮะมีการแลกเปลี่ยน ทุกปีฮะอาเซียนเราจัดการแลกเปลี่ยน ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม กันมาตลอดนะครับ นะ อันนี้ก็จะให้เห็นอัตลักษณ์ อัตลักษณ์แปลว่าอะไรฮะลักษณะเด่น นะ นะครับวันนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากสงสัยยังไงนะมาโรงเรียนนี่ครับไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพื่อนๆเขามาโรงเรียนกันหมดแล้ว นะฝากไว้หน่อยนะมาเรียนสักทีนะครับ สงสารครูครับครูใกล้กันแล้วครับใกล้จะมอดมวย ทีวีแล้วครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And